สวัสดีครับผมสวัสดีทักทาย อีกหนึ่งคลิปต่อเนื่องครับผมนะครับ คลิปนี้มาดูมาฟังนะครับ ระบบเสียงครับ มือซาวของ ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับทำซาวกลองครับผมที่งานช้างจังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องครับผม ระบบเสียงก็จะเป็นของ IS Sound สุรินทร์ครับนะ เดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
มันต้องใส่เยอะเลย ใบ ใบอะไรเงี้ย แล้วพอเราจะ
ลมโคตรแรงเลยครับวันนี้
แต่ SPM ยัง เฉยๆ แต่เรื่องราคา SPM
ลมแรงมากเลยครับ
ไม่เอาเลย ดีไม่ดีซื้ออุปกรณ์มาซื้อปากอะไรมาก็ให้ช่างทำให้ แต่เราเลือกสเปคเราเอง
มิกก็จะเป็นของ Allen and Heath ครับ
หาดอกสเปคดีๆมาแล้วก็ เน็ตเวิร์กดีๆแล้วก็ แปลงขึ้นลายเอง แหลกเท้าวางเทิร์น3ทำเป็นบาร์เข็นเข้าเข็นเข้า ประหยัดแหลกด้วย เมืองนอกเขาก็ยังไม่ทำแหลกเลย ทำเป็นถุงครอบแล้วก็เอาบาร์ใส่ ติดรถหน่อยนะ รถซับเพียบ
หน้าแบบ เอาซับ21มากระจกแตก
อย่าเลยหนัก มีนะแต่ไม่เอา ลมแรงมาก
ใช่ แรงเกิน
เนี่ยไอ้นั้นหักแล้วน่ะ
อะไร ไฟปาล์มอ่ะ
ไม้ไผ่มันผุ มันหักร่วงไปต้นหนึ่งแล้ว
โอ้ลมแรงแบบนี้นะครับ
เดี๋ยว ครบทุกอย่างเดี๋ยวตีให้ชุดหนึ่งเอาทีละนี่ก่อน ไม่ฝ่าครับ
ครับ สวัสดีครับ ครับ หนึ่งสองสามสี่ทดสอบครับว่าเช็คเช็คที่ ที ทีว่าเช็คครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ หนึ่งสองสามสี่ครับว่าเช็คเช็คที่
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับสาวกลองของวง ปูพงศิษฐ์คัมภีร์ครับนะครับ วันนี้วงเปิดน่าจะเป็นอีสานใต้ครับ วง เล่นก่อนนะครับ เปิดวงเปิดนะครับเขาเรียกวงเปิดอีสานใต้นะครับ อีสานใต้สุรินทร์ครับ อ่ะอันนี้ก็คือ ซาวกลองสำหรับ วงปูพงศิษฐ์คัมภีร์ค่ำคืนนี้ครับผม